ศูนย์วิทยุ 191 รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเมื่อช่วงกลางวันสังเกตเห็นกล่องขนาดใหญ่2ใบตั้งอยู่บริเวณกลางสระน้ำแต่ตกดึกมาก็ไม่เห็นแล้วและช่วงเวลาดังกล่าวพบชายขับรถเก๋งท่าทางพิรุธพร้อมกันนี้ยังได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอยู่บริเวณริมสระน้ำหนองหลุมหินบ้านสร้างขุยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครพนักงานสอบสวนร้อยตำรวจเอกถาวรใจปัดขารองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.พังโคนพร้อมด้วยพนักงานพิสูจน์หลักฐานและกู้ชีพกู้ภัยจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบชายต้องสงสัยทราบชื่อคือนายเออายุ 35 ปีเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตยืนอยู่บริเวณริมสระลักษณะพูดจาให้การวกวนทางเจ้าหน้าที่จึงเข้าควบคุมตัวไว้ก่อนส่วนบริเวณจุดเกิดเหตุพบแท่นเหล็กสร้างขึ้นมาอยู่กลางน้ำเจ้าหน้าที่จึงลงค้นหากล่องใบดังกล่าวในน้ำพบเป็นกล่องเหล็กขนาดใหญ่เท่าตัวคน2กล่องแต่ละกล่องบรรจุร่างของชายและหญิงเสียชีวิตอยู่ภายในกล่องละ1ศพลักษณะกล่องดูเหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนบางส่วนของกล่องปิดผนึกด้วยเหล็กแผ่นแต่ก็เหลือช่องไว้ให้น้ำเข้าได้บางส่วนด้านนอกถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ 2-3 ชั้นล็อกด้วยกุญแจอย่างแน่นหนาภายหลังทราบชื่อคือนายประหยัดอายุ 66 ปีชาวบ้านตำบลสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครและนางสาวเพียงเพ็ญชาวบ้านสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครผู้เสียชีวิตทั้งสองรายมีความสัมพันธ์เป็นพ่อและน้องสาวของผู้ต้องสงสัยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายเอนามสมมุติผู้ต้องสงสัยไว้สอบปากคำเนื่องจากมีท่าทีพิรุธ